แต่วันนี้เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนก่อนคาบที่แล้วเราเรียนมาตราตัวสะกดแม่อะไรไป แม่กอกาคุณครูขอทบทวนก่อนนะมาตราตัวสะกดแม่กอกา เขามีตัวสะกดไหมคะ มีตัวสะกดไหม ไม่มีตัวสะกดคุณครูอยากทบทวนนักเรียนว่านักเรียนจำได้มากน้อยแค่ไหนคุณครูจะยกตัวอย่างนะ คำในมาตราตัวสะกดแม่กอกาหนึ่งคำแล้วเราจะให้เพื่อนๆช่วยกันต่อนะคะต่อคุณครูเหมือนกันคนละหนึ่งคำโอเคไหมคะ เอาคำว่าคุณครูเริ่มก่อนนะคุณครูเอาคำว่ากา กา ไหนใครจะตอบคุณครูยกมือ หมีภู หมีภูคำว่าอะไรลูก ยืนขึ้นครับ คำว่า เพื่อนๆได้ยินคำว่าอะไรคะ คำว่าปลาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆใช่ ปลามีตัวสะกดไหม ไม่มีอยู่ในมาตราสะกดแม่กอกาเอาต่อไป นารินนารินยกมือรอแล้วนารินเอาคำว่าอะไรดีคะ ตา ตา ตออาตาได้ไหมคะ ได้ค่ะทีนี้นะไปอีกสักคนหนึ่งดีกว่าอีกสักคนหนึ่งเอาเป็นออนิวออนิวหยอกยิ้มรอคุณครูแล้วอีกคำหนึ่งคำว่าอะไรดีคะ
หาครับ
คำว่า
หาครับ
หออา
หาครับ
หออาหาใช่ไหมคะเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะปรบมือให้ออนิวหน่อยใครอีกสักคนหนึ่งใครดียกมือขึ้นอ้ายยกมือแล้วนะคะอ้ายเอาคำว่าอะไรดีคะลูก
หมาค่ะ
อะไรนะ
หมาค่ะ
ดังๆให้คุณครูได้ยินหน่อย
หมาค่ะ
หมาค่ะหมาก็ได้แต่ว่าถ้าคำสุภาพเราต้องเรียกว่าสุ ได้ไหมคะ ได้ค่ะเอาปรบมือให้น้องอ้ายหน่อยเพื่อนเพื่อนขาทีนี้ หนึ่งคำคุณครูว่ามันแบบเบสิกอะมันพื้นฐานเกินไปคุณครูขอเป็นสองเลยได้ไหมได้ไหมคะ ได้สองคำคุณครูเริ่มเป็นคนเริ่มก่อนนะ คุณครูเอาคำว่าอะไรดีนะ กะลา ใช่แล้วเอาคำว่ากะลามีตัวสะกดไหมเนี่ย มีไหม ไม่มีทีนี้คุณครูอยากให้น้องต่อคุณครูบ้างเอาสองคำเหมือนใช่ไหมคุณครูอยากให้เป็น มี่ หาปู หาปู เอาคำว่าอะไรคะ
ดาราครับ
ดา เอาดาราเพื่อนๆช่วยกันเช็คนะดออาดารออาราได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้อ่ะปรบมือให้พิงกี้หน่อยเอาอีกคนนึงดีกว่าใครดีคะใครดีคะ สีซานเห็นไหมแน่นอนเลย เอาคำว่าอะไรดี
ได้
เอาคำว่าอะไรคะ เอาคำว่าอะไรคะ
จูจี้
ดังๆเอาคำว่าอะไรไหนบอกเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆไม่ได้ยินเลย
จูจี้ค่ะ จูจี้
จูจี้จูจี้มีกี่คำเนี่ยมีกี่พยางค์เนี่ย มี แล้วมีตัวสะกดไหม ไม่มีทุกคนเก่งมากๆเลยทุกคนสนใจในสิ่งที่ครูกำลังพูดมากๆเลยและน้องรู้ไหมคะ ว่าในคาบเรียนนี้ได้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดในแม่กอกาไปแล้วนะคะวันนี้ที่หนูเนี่ยยกตัวอย่างมาเมื่อกี้ คุณครูจะพาไปเรียนมาตราตัวสะกดแม่กง แม่กงอยากรู้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรแตกต่างจากแม่กอกาอย่างไรไหนใครอยากรู้แล้วยกมือ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปเรียนมาตราตัวสะกดแม่กงพร้อมแล้วหรือยัง ไปกันเลยค่ะเด็กๆคะนักเรียนได้ชี้ที่ครูให้ไปแล้วก็คือใบความรู้ใช่ไหมคะใบความรู้ของคุณครูชื่อว่า รอบตัวฉันมีคำแม่ กง ทีนี้แม่กงเป็นอย่างไร จะสะกดด้วยอะไรคะ งองูใช่ไหมทีนี้จะมีคำที่หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมอย่างที่นักเรียนอ่ะ เหมือนกันกับแม่กอการที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้น้องลองดูน้องลองดู อันแรกน้องเห็นรูปอะไร กางเกงกางเกงเขียนแบบเนี้ยกออางอกากอเองอเกงสะกดด้วยอะไรคะลูก งองูใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยก็เลยจัดอยู่ในแม่ กงน้องดูในชีตคำว่ากางเกงแล้วน้องวงกลมงองูเลย วงเลยลูกวงไป เห็นอะไรคะ น้องเห็นอะไรคะ กระโปรงใช่ไหมคะกระโปรงเขียนแบบไหนเนี่ย แบบนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะ สะกดด้วยตัว อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ แม่ แม่กงน้องได้รู้จักแล้วว่าคำในมาตราตัวสะกดแม่กงเนี่ย มีลักษณะอย่าง สะกดด้วยตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะน้องขาเราลองมาทายกันสิครูมีภาพมาให้นะแอบมีเฉลยเล็กๆด้วยแอบมีเฉลยเล็กๆอยู่ตรงภาพด้วยนะเผื่อน้องจะไม่รู้ว่ารูปภาพนี้เป็นอะไรคุณครูจะลองถามเป็นปริศนาคำทายให้กับน้องน้องลองตอบดูซิ ว่าคุณสมบัติหรือลักษณะที่ครูอ่านเนี่ยมันตรงกับภาพไหมเรามาดูค่ะไปให้ก็ได้ คำตอบข้อนี้จะสะกดด้วยแม่กง ฉันคืออะไรปากเข้ากระโถนใหญ่ๆเลยนะชอบตะโกนที่งานวัดเนี่ยคืออะไรคะ ลำโพงน้องเคยเห็นลำโพงใหญ่ๆไหมหน้าใหญ่ๆที่เหมือนกลวย นั่นแหละค่ะลำโพงอันที่สองฉันคืออะไรเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวยาวสาวๆชอบใส่ อะไรเอ่ย กระโปรงกระโปรงนะคะกระโปรงสะกดด้วย งอ น้องๆเห็นไหมว่าเมื่อกี้คุณครูแจกใบงานไปให้น้องๆทำคุณครูอยากรู้ว่าในวันนี้ที่เราเรียนแม่กงไปเนี่ยนะ เราอ่ะจะใช้อย่างไร ใช้ถูกยังไงคุณครูเนี่ยมีก้อนเมฆตรงกลางนักเรียนแต่ละคนเนี่ยจะได้ใบงานหน้าตาคล้ายๆกันแหละแต่คำตอบจะไม่คล้ายกันแน่นอนแม่กงที่อยู่ในหมวดหมู่ของใช้หมวดหมู่อะไรอีกที่ได้ไป ตรงกลางใครได้ใครไม่ได้ของใช้แล้วเป็นอย่างอื่นบ้างยกมือ ได้อะไรคะ น้องได้ผลไม้น้องได้อะไรคะเห็นไหมคะได้สัตว์ทีนี้น้องต้องคิดแล้วว่าอะไรสัตว์อะไรของใช้อะไรหรือว่า ผลไม้อะไรที่สะกดด้วยมาตราแม่ กงเด็กคะเด็กๆทำใบงานของคุณครูเสร็จหรือยังคะ ทีนี้น้องๆยังไม่รู้คุณครูมีเซอร์ไพรส์คุณครูมีเซอร์ไพรส์น้องๆดูบนจอ มีเลข1นะถึงเลข20เลย คุณครูเนี่ยจะสุ่มไม่รู้ล่ะถ้าหมุนแล้วเป็นลูกศรเนี้ยไปโดนที่เลขที่ใครอ่ะคนนั้นจะต้องเอาใบงานออกมานำเสนอหน้าห้อง ไม่รู้แหละว่าจะเป็นใครอาจจะเป็นมิลินก็ได้ มีเซอร์ไพรส์นะคะพร้อมไหมเอ่ย ไม่อยากเห็นตัวเองว่าจะโดน อ่ะต่อไปอ่ะหมุนนะ วันหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งเป็นออนิวเอาปรบมือให้ออนิวหน่อย มาเลยลูก เอาลอง มาเลยน้องออนิว อ่ะออนิวนำเสนอเพื่อนๆหน่อยว่าออนิวได้ใบงานแม่กงในหมวดหมู่ของอะไร
แม่
แม่กงอยู่ในหมวดหมู่ของอะไรที่หนูได้ไป
สัตว์ครับ
เรื่องสัตว์นะคะอะไรบ้างลูกอะไรบ้างสัตว์อะไรบ้างที่สะกดด้วยแม่กง
กุ้ง
อะไรนะ
กุ้ง
อะไรนะ
กุ้ง
เอ้ากุ้งอ่ะเพื่อนๆถูกไหมคะ
กุ้ง
ต่อไปอะไรคะ
กิ้งก่า
กิ้งก่ากิ้งก่าถูกไหม
ถูก
น้องลองดูกิ้งก่าเขียนแบบนี้ เอาคำว่ากิ้งตัวเดียว ถูกไหม
ไม่
ถูกไหม
ไม่
จริงเหรอไม่ถูกยังไง ถูกกิ้งก่า อ่ะโอเคปรบมือให้ออนิวหน่อยค่ะ
เจ็ด
เจ็ดใครคะนารินอ้าวปรบมือให้นารินหน่อย มานารินเร็วๆลูก
เจ็ดน้อง
ชื่อน้องอะไร ชื่อน้องอะไรคะ อะไรนะ ขออนุญาตชื่อน้องอะไรนะคะ นารินได้หมวดหมู่แม่กงอะไรคะ อะไรนะ
ผลไม้
อะไรนะ
ผลไม้
ผลไม้เอาผลไม้อะไรบ้างที่นารินบอกว่าเป็นแม่กง
แตงโม
แตงโมแตงโมใช่ไหมคะเด็ก
ใช่ ค่ะ
ๆอะไรอีกคะ
มะม่วง
มะม่วงมะม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
โอ้นารินทำถูกหมดเลยเอาปรบมือให้นารินหน่อย จากที่หนูได้เรียนไปและทำใบงานแล้วเนี่ยเราเนี่ยมาช่วยกันสรุปซิว่าวันนี้ มาตราตัวสะกดแม่กงของเราเอาเนี่ยลองก่อนเลยอย่างแรกเลยหมวดหมู่ของใช้ ของใช้ไหนใครจะตอบยกมือยกมือเร็วโอ้โหนี่ว่าไงคะของใช้นะ เอาดีๆนะของใช้นะ กางเกงเพื่อนตอบกางเกงใช่ไหมคะ ใช่เอามีอีกอ่ะแม่กงของใช้อะไรคะมะมี่
ถุงมือค่ะ
ถุงมือถุงมือใช่ไหมคะใช่อะไรอีกคะพี่ลิน
หม้อหุงข้าว
อ๋อหม้อหุงข้าวได้ไหม ได้นะอ่ะต่อไปเอาเป็นผลไม้บ้างผลไม้อ่ะเร็ว
แตงโม
อ่ะแตงโมตอบแล้วอะไรนะคะ
มะม่วง
อ่ะมะม่วงใช่อะไรคะ
มะปราง
มะปรางอ่ะใช่
มะเฟือง
มะเฟืองใช่เงาะเงาะไม่ใช่ลูกเงาะไม่มีมาตราตัวสะกดแม่
ฟักทอง
กงเงาะอยู่ในแม่อะไรลูกกอ
กา
เพราะไม่มีอะไรคะ
ทอง
ฟักทองได้ไหมเพื่อนถามได้ ได้อ่ะต่อมานะเรียนขา มาตราสะกดแม่กงผลไม้แล้วของใช้แล้วอีกอันนึงอะไรนะ
ตา
สัตว์มีอะไร
กุ้ง
กุ้งอ่ะมีอะไรอีก อะไรนะ นักเรียนคะวันนี้นักเรียนรู้จักหมวดหมู่ของมาตราตัวสะกดแม่กงไม่ว่าจะเป็นของใช้ผลไม้หรือว่าจะเป็นอะไรคะ อะไรคะ อะไรนะ ของใช้ผลไม้สัตว์นักเรียนรู้จักหมดแล้วใช่ไหมคะ ในคาบหน้าลูกในคาบหน้า ในคาบหน้า เราจะมาเรียนในมาตราตัวสะกดแม่อะไรกันต่อไปเดี๋ยวคุณครู เนี่ยรู้อีกแล้วคุณครูจะบอกว่าเราจะเรียนมาตราตัวสะกดแม่ อะไร กงต่อนะคะให้เรียนลองไปศึกษาข้อมูลมาซิเหมือนที่เราทำในคาบนี้นะคะโอเคไหม โอเคค่ะวันนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ